เมื่อถึงวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนเก้าตามปฏิทินจีนของทุกปี เราจะเห็นธงสีเหลืองและมีตัวอักษรสีแดงที่เป็นอักษรไทยหรือจีนที่เรียกว่าเจ ประดับอยู่ตามร้านอาหารและที่ต่างๆ เป็นสัญลักษณ์ว่าเริ่มเข้าสู่เทศกาลกินเจแล้ว ผู้คนที่ร่วมเทศกาลจะแต่งกายด้วยชุดสีขาวล้วนดูสะอาดตา โดยเฉพาะย่านที่การกินเจเป็นที่นิยม ผู้ที่ศรัทธาในพุทธศาสนาต่างจะพากันเข้าวัดบำเพ็ญศีลสมาทาน นอกจากนี้ยังเป็นการเตือนให้พุทธศาสนิกชนที่ปฏิบัติตนถือศีลกินเจ ได้ตระหนักถึงการไม่เบียดเบียนชีวิตสัตว์ และการตั้งอยู่ในศีลตลอดระยะเวลา เก้า วัน เก้า คืน จึงถือเป็นโอกาสดีที่ผู้คนจะได้ถือศีลกินผัก ชำระล้างร่างกายและจิตใจกันได้อย่างเต็มที่ ตามธรรมเนียมนิยมแต่โบราณการกินเจนอกจากจะเป็นการงดบริโภคเนื้อสัตว์และผลิตภัณฑ์ทุกชนิดจากสัตว์ ยังห้ามบริโภคผักที่มีกลิ่นฉุนห้าประเภท ได้แก่หัวหอม กระเทียม หลักเกียว กุ้ยช่าย และใบยาสูบ เพราะชาวเจเชื่อว่าหากกินพืชผักที่มีกลิ่นฉุนมากๆ จะเป็นอันตรายต่อสุขภาพร่างกาย จะได้พิษที่ทำลายพลังธาตุทั้งห้าในร่างกาย และเป็นมูลเหตุให้อวัยวะหลักสำคัญภายในร่างกายทำงานไม่ปกติ ที่สำคัญการกินเจควรตั้งมั่นอยู่บนหลักธรรมสำคัญสองประการ คือการดำรงชีวิตอยู่ด้วยอาหารที่ไม่เบียดเบียนผู้อื่น คือไม่เอาชีวิตของสัตว์ทั้งหลายมาต่อเติมบำรุงเลี้ยงชีวิตของตน และการดำรงชีวิตอยู่ด้วยอาหารที่ไม่เบียดเบียนตนเอง คือการไม่รับประทานอาหารที่ไม่ทำให้ร่างกายทรุดโทรม การกินเจที่แท้จริงนั้นไม่เพียงแต่การไม่บริโภคเนื้อสัตว์เท่านั้น แต่ยังต้องสวดมนต์รักษาศีลไปพร้อมกันด้วย นอกจากนี้ยังต้องชำระล้างร่างกายให้สะอาดบริสุทธิ์ สำรวมกริยาวาจา ไม่กล่าวถ้อยคำอันก่อให้เกิดความขุ่นข้องหมองใจแก่ผู้ใด แล้วจะค้นพบว่าช่วงเวลาที่เรามีความสุขที่สุดก็คือช่วงเวลาที่เรามีจิตใจที่สงบสุข จึงได้เห็นกันอยู่บ่อยๆว่าคนที่รักษาศีลกินเจนั้นมีผิวพรรณที่ผุดผ่อง สาเหตุไม่ได้มาจากอาหารประเภทวิตามินจากพืชผักเท่านั้น แต่มาจากสภาพจิตใจที่สงบงามนั้นด้วย ทางศาลเจ้าต่างๆ เปิดเป็นโรงเจเพื่อให้ชาวไทยเชื้อสายจีนและผู้คนทั่วไปต่างเดินทางเข้ามารับประทานอาหารเจ และมารับปิ่นโตที่ผูกไว้กับโรงเจภายในศาลเจ้ากันอย่างต่อเนื่อง
เราไม่ตั้งราคาว่าปิ่นโตละเท่าไหร่ค่ะแล้วแต่ผู้ที่ว่าเขาจะมีจิตศรัทธาจะให้ค่าปิ่นโตเท่าไหร่นะคะหรือใครที่ไม่สะดวกก็สามารถมาทานเป็นทานฟรีเป็นเจทานได้อะค่ะ นะคะ ก็นักท่องเที่ยวมาเลยก็เริ่มเริ่มเข้ามาแล้วนะคะส่วนจะมาวันใหญ่ๆก็จะเป็นเขาเรียกว่าชิวซาชิวลักหรือชิวเก้าอะไรเงี้ยนะคะซึ่งเป็นวันที่เป็นวันสำคัญนะคะ
ตลอดระยะเวลา เก้า วัน เก้า คืน ควรค่าแก่การอนุรักษ์สืบทอดพิธีกรรมถือศีลกินเจ ไม่เสพเนื้อสัตว์ และการบูชาดาวพระเคราะห์ การจุดตะเกียง เก้า ดวงไว้เป็นเวลา เก้า วัน ตลอดระยะเวลาการกินเจ เพื่อนึกถึงบุญคุณพ่อแม่ ญาติพี่น้อง และเพื่อเป็นพุทธบูชา การทำบุญแจกทานแก่ผู้ยากไร้ การสวดมนต์รักษาศีล โดยแต่ละวันจะมีพิธีต่างๆกัน สำหรับชาวไทยเชื้อสายจีนจะมีการเฉลิมฉลองเทศกาลกินเจอย่างยิ่งใหญ่ เป็นจุดขายทางการท่องเที่ยว ปัจจุบันเทศกาลกินเจของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยว ในทุกๆปีสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ให้เดินทางมาท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียและสิงคโปร์เชื้อสายจีน จะเข้ามาร่วมบุญ เพื่อขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันอย่างคึกคัก โรงแรมในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาจะถูกจองเต็ม เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจอีกทางหนึ่ง และกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจคือพิธีแห่พระจะมีทั้งขบวนมังกรทองสิงโต ขบวนเทพเจ้า ขบวนม้าทรงจากศาลเจ้าต่างๆ ที่แสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ออกแห่ไปรอบเมือง โดยตลอดเส้นทางบรรดาห้างร้านได้ตั้งโต๊ะคอยรับเทพเจ้า และมีการจุดประทัดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วทั้งเมือง ตลอดที่ขบวนเคลื่อนผ่าน มีนักท่องเที่ยวมาชมขบวนแห่กันอย่างเนืองแน่น เพื่อรับศีลรับพรจากม้าทรงองค์เจ้า และร่วมกันทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคล การกินอาหารเจนอกจากจะเป็นการถือศีลและรักษาประเพณีแล้ว ยังให้ประโยชน์ต่อร่างกาย ช่วยให้ร่างกายสามารถขับถ่ายของเสียได้หมด ทำให้ไม่มีพิษตกค้างอยู่ภายใน สารอาหารที่มีคุณค่าในพืชผักและผลไม้ จะช่วยให้ระบบขับถ่ายและการย่อยเป็นปกติ เมื่อรับประทานอาหารเจเป็นประจำ โลหิตจะฟอกให้สะอาดขึ้นเรื่อยๆ เซลล์ต่างๆของร่างกายเสื่อมสลายช้าลง ทำให้อายุยืนมีผิวพรรณสดใส และอวัยวะหลักสำคัญภายในจะทำงานได้เป็นปกติสมบูรณ์และร่างกายสามารถต้านทานต่อสารพิษต่างๆได้ เทศกาลถือศีลกินเจไม่เพียงแต่ส่งผลดีต่อจิตใจเท่านั้น แต่ยังครอบคลุมไปถึงการมีสุขภาพที่ดีอีกด้วย หวังว่าทุกท่านจะอิ่มบุญสุขกายสบายใจ สุขภาพดีกันทั่วหน้า ตลอดช่วงเทศกาลเจปีนี้ บดินทร์พรหมสุขถ่ายภาพสุภาวดีบุญมี ทีมข่าว เอ็น บี ที สงขลารายงาน